สวัสดีครับ มื้อนี้คุณแว่นครับ มีเมนูนึ่งปลาครับ ปลามาจากบ้านครับ ปลานา เนี่ย เครื่องเราก็ตำเรียบร้อยแล้ว เครื่องตำเรียบร้อย ปลาเราก็ถอดเกล็ดเรียบร้อยแล้ว นี่เรามาปรุงครับ ใส่กระเทียม พริกไทย แล้วก็รสดี แค่นั้นนะครับ ซอสฝาเขียวครับ รสดีจักหน่อย แล้วก็รสดีแล้ว ชูรสครับ ให้นัวๆ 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 พอ ชูรส รสดี เรียบร้อย ใส่ซอสหอยเรียบร้อยแล้ว คนบัดนี้ครับ เดี๋ยวคุณแว่นใส่ถุงมือดีกว่า ค่อยจะถนัดเนาะ ได้แล้วถุงมือครับ กล้องบ่โฟกัสเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ บัดนี้ก็ปิดฝาหม้อไว้ หมักไว้จักอย่างต่ำก็ 30 นาทีครับ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว จุดเตาแล้ว ตาแซ่บบ่เนาะพี่น้อง เนี่ยครับ ปลาค่อใหญ่เอามาแต่บ้านครับ มาจากศรีสะเกษ มีใหญ่กว่านี้อยู่ครับ แต่ยังบ่ได้เฮ็ดกิน เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งตอนมันสุกอีกนะครับ อายเริ่มขึ้นแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง มาส่องเบิ่งซื่อๆ มาส่องเบิ่งซื่อๆ ไอกำลังขึ้นครับ มาเด้อครับ ไผยังบ่ได้กินข้าว แบบว่าผักชีหอม ตะไคร้ ใบมะกรูดเนี่ย ใส่อย่างหลายเลยครับ กันปลามันคาว เพราะว่าแม่บ้านเพิ่นบ่อยากกินคาวเนาะ มาเบิ่งกันอีกครับ ใกล้ไปเนาะ หิวข้าวแล้ว ว้าว นี่ครับผลลัพธ์ เดี๋ยวรอจักหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีก หอม หอมแล้วครับ เดี๋ยวรอให้หอมสุกงอมก่อน ก็สิได้ที่ละ มาเบิ่งอีกแล้วครับพี่น้อง เป็นไงเนาะ เดี๋ยวตรวจเช็คเบิ่ง มันจะสุกแล้วครับ เดี๋ยวลองเช็คดูเนาะ โอ้ สุกแล้วครับ สุกแล้ว สุกแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ปลาค่อใหญ่จากศรีสะเกษครับ เป็นไงน้อย ได้กินบ่ เนี่ย ผักเฮา มาเด้อครับพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ครับ ปลาค่อใหญ่ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ควันหวยหวยเลย ทางนี้ก็ผักครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ